ผู้ประกันตนเนาะผู้ประกันตนใช้คำนี้ เมื่อท่าน หยุดส่งเบี้ยประกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยสิทธิ์ของประกันสังคมจะอยู่กับท่านอีก6 เดือนฮะโดยทั่วไป
ค่ะ
ตรงไปตรงมา6 เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยใน6 เดือนนี้ท่านก็ยังใช้สิทธิประกันสังคมท่านประกันสังคมที่ โรงพยาบาลไหนก็สามารถยังได้รับสิทธิ์ ในเครือข่ายประกันสังคมเหมือนเดิม นะครับ
อืม
แล้วเมื่อครบ6 เดือนแล้วระบบก็จะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติถ้าท่านไม่ทำอะไรเลยนะหมายถึงว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
เช่นผมประกันสังคมโรงพยาบาลหาดใหญ่เอาบ้านเราแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลหาดใหญ่แล้วก็อยู่ๆผมก็ไม่ส่งแล้วแหละผมอาจจะลาออกจากงานแล้วก็ไม่ส่งเบี้ยประกันละในวันในตั้งแต่เดือนธันวาคมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็นับไปอีก6 เดือนเป็นมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา1 กรกฎาคมเนี่ย ผมก็จะหมดสิทธิประกันสังคม ซึ่งตรงนี้แหละถ้าผมไม่ไปแจ้งใครเลยเพราะโดยส่วนใหญ่
อา
เราอาจจะไม่ป่วยหรือไม่เคยป่วยเลยก็ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
เราไม่ได้มีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่ไปหาหมอพอเดือนกรกฎาคมเราแต่เราตอนที่เราทำงานเรารู้ว่าเราประกันสังคมโรงพยาบาลหาดใหญ่ แล้วพอเดือนกรกฎาคมเราไปโรงพยาบาลหาดใหญ่อีกบังเอิญว่า เดิมเนี่ยก่อนจะผู้ประกันตนเนี่ยผมก็เป็นบัตรทองโรงพยาบาลหาดใหญ่อยู่แล้ว
อืม
สปสช.ก็จะมีกับประกันสังคมก็เราก็จะติดต่อกันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วคือระบบเรียกระบบ สิทธิรักษาการ รักษาพยาบาลเนี่ยก็จะเปลี่ยนทุกวันของคนไทยทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ในหลังบ้านเราเนี่ยก็จะส่งข้อมูลกันไปมาอยู่แล้วก็รู้แล้วว่า คนนี้อีก6 เดือนจะหมดสิทธิ์เพราะว่าที่6
ค่ะ
เดือนเนี่ยก็เข้าใจว่าสังคมก็คงทิ้งช่วงไว้บางคนพอออกจากงานตรงนี้ก็จะหางานใหม่ได้ก็อาจจะหางานใหม่ก็เข้าสู่ระบบต่อ
ค่ะ
นี่เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
ก็นับกันใหม่ว่ากันไปแต่คราวนี้ ถ้าเราไม่ทำงานอะไรเลยพอกรกฎาคมสิทธิ์ก็จะไปขึ้นที่เราเคยมีประกัน มีหลักประกันที่ไหนก็จะขึ้นที่นั่น นี่แบบที่หนึ่งนะครับ
อืม
แบบที่สองก็จะดูว่าภูมิลำเนาของท่านอยู่ที่ไหนตามข้อมูลที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.มี
ค่ะ ค่ะ
เช่นบังเอิญบ้านอยู่ ตรัง
ค่ะอาค่ะ
ก็จะไปขึ้นที่ตรังก็คิดว่าอยู่อำเภอไหนจะอยู่อำเภอนาโยงสมมติข้อมูลเป็นอำเภอนาโยงก็ขึ้นที่โรงพยาบาลนาโยง
อืม
รพสตก็อยู่ใน ที่บ้านเราตั้งอยู่ในข้อมูลที่มีนะครับ
อืมค่ะ
ไม่งงนะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่มันก็จะเกิดปัญหาที่มาทันทีไอ้แบบนี้สมมติว่า
อา
ผมเป็นคนนาโยงแล้วมาทำงานที่หาดใหญ่แล้วก็ทำงานเป็นพนักงานของบริษัทห้างร้านแห่งหนึ่งแล้วก็
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เขาก็มีประกันสังคมโรงพยาบาลหาดใหญ่ ถึงเวลาผมก็ลาออกแต่ผมก็ไม่ได้กลับไปอยู่ที่นายงเหมือนเดิมถูกไหมครับ
อืมตัวยังอยู่นี่แต่ชื่อน่ะยังอยู่นั่นนะคะค่ะ
เพราะตอนที่มา สปสช.ก็คิดว่าไอ้คนเนี้ย ต้องอยู่นายงเพราะสปสช.ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว
อืม
การที่ประกันสังคมหาดใหญ่เนี่ย
คุณอยู่ตัวคุณอยู่ไหนอืมค่ะ
ใช่ใช่ แต่ตรงนี้พอเราไปหาดใหญ่ปั๊บหาดใหญ่ก็เอ้าคุณไม่ใช่บัตรทองหาดใหญ่นะคุณไม่มีประกันสังคมแล้วนะ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็อาจจะ ขอเรียกเก็บค่าใช้จ่ายถ้าไม่ใช่เรื่องเหตุสมควรหรือฉุกเฉินถูกไหมครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยต้องแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเรามั่นใจว่าภายใน6 เดือนเนี่ยเราคงยัง เราจะไม่เป็นผู้ประกันสังคมแล้วจะไม่ส่งเบี้ยประกันแล้วเพราะว่าจะมีบางประเภทคือ
อา
ลาออกจากงานแล้วหรือไม่ทำงานก็ยังส่งประกันตนเองอยู่ดังนั้นก็ถือว่ายังยืดอายุประกันสังคมไปได้ นะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราก็ให้มาติดต่อที่สปสช.ก็ได้ที่สยามนครินทร์ชั้น 3นะครับหรือโทรเข้า1330ก็ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพื่อขอบอกว่าเดี๋ยวเมื่อครบ6 เดือนแล้วเราจะขอ ใช้สิทธิ์คือเรียกว่าลงทะเบียนเลือกสถานพยาบาลที่ไหน อันนี้อยู่ที่เราสะดวกเลยเช่นคนเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างก็ผมขอเลือกหาดใหญ่นะ
อืม อือฮึ
เพราะว่าผมเคยมีประวัติที่หาดใหญ่แล้วตอนประกันสังคมไปได้รักษาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะค่ะอ๋อค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยหมายถึงว่ากะระบบลงทะเบียนเนี่ยสะดวกขนาดไหนคะค่ะ
ระบบลงทะเบียนสะดวกมากครับสมมติว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ไปพบว่าตัวเองอยู่นายงแต่ยังก็อยากมาหาดใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้เลยก็คือเข้า ลงแอปพลิเคชันสปสช.ครับ
อืมค่ะ
หรือถ้ามีแอปอะไรเป๋าตังเนี่ยเขาก็ทำลิงก์ให้นะแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ไปพิสูจน์ตัวตน
อ๋อ อา
ที่อยู่เราอาจจะพิสูจน์กระเป๋าตังแล้วแต่กสปสช.ต้องพิสูจน์ใหม่อีก
ต้องไปสมัครอีกรอบหนึ่งนะคะค่ะอืม
แล้วก็ ใช่แล้วก็เลือกว่าเราอยากจะลงที่ไหน ซึ่งเขาก็อาจจะให้ถามเราหน่อยว่าคุณมีเอกสารอะไรที่ยืนยันว่า เป็นตัว ว่าตัวเขาอยู่ในพื้นที่นั้น
อืม
ซึ่งโดยเบื้องต้นก็จะมีพวกอะไรนะครับ
ค่ะ
สำเนาทะเบียนบ้าน
ค่ะ
นะฮะหรือถ้าเช่าบ้านก็ให้เจ้าของบ้านเช่าที่เซ็นรับรองให้หน่อยถ้าแบบว่าเรามาย้ายมาอยู่โดยไม่ได้ย้ายสำเนาทะเบียนบ้านมานะครับ
อื ม
หรือหลักฐานพวกจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่เป็นชื่อเราอะครับ
ค่ะค่ะ
ว่าอยู่ในพื้นที่ตำบลแห่งหนที่ใกล้ๆกับสถานพยาบาลนั้นๆสุดท้าย
อ๋อ หรือว่าใบ หรือว่าบัตรพนักงานอันนี้เป็นหลักฐานได้ไหมคะคุณหมอคะ
บัตรพนักงานหมายถึงพนักงาน
ใช่ เป็นสมมุติว่าเป็นพนักงานบริษัทนี้อยู่หาดใหญ่แล้วก็มีบัตรพนักงานบอกชื่อที่อยู่อะไรเงี้ยได้ไหมคะไม่มัน
โอ้ แต่ จริงจริงก็ได้แต่บัตรพนักงานผมกลัวว่าเรา จริงๆระบบอ่ะไม่ได้ก็ อาจจะสับสนนิดหน่อยว่าเอ๊ะบัตรพนักงานแล้วทำไมไม่ประกันสังคม
อ๋อเออใช่ๆลืมไปใช่เพราะว่าออกจากประกันสังคมแล้วถูกๆๆๆอันนี้ผิดแล้วคำถามถามผิดแล้วไม่ใช่แล้ว
แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าก็มีเหมือนกันครับปัญหาคือบางคนพอเช่าบ้านแล้วหาเจ้าบ้านไม่เจอเนาะ
ใช่ค่ะใช่
คือเจ้าบ้านรับค่าเช่าทางอะไรโอนเงินอย่างเดียว
ใช่ บางทีฝากกับร้านสะดวกร้านของชำในซอยช่วยดูแลให้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ไอ ตอนนี้เราก็อนุโลมมาให้ประชาชนเนี่ยเขียนแผนที่ แล้วยืนยันแล้วก็เซ็นกำกับว่า เนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงนั้นจริงๆไม่ออกสมมติว่าผมบอกว่าผมจะลงโรงพยาบาลหาดใหญ่แล้วก็
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
บังเอิญบ้านผมก็อยู่ตรงนี้นิพัฒน์สงเคราะห์1เนี่ยนะครับ ผมก็วาดแผนที่ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์1อะไรใกล้ๆสนามกีฬาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็วงก็เหมือนกับเราเขียนแผนที่ให้เวลาให้คนไปส่งของที่บ้านแล้วก็เซ็นชื่อผมหน่อยว่ารับรองว่าเนี่ย ที่อยู่ผมจริงๆตรงนี้นะ แต่พอดีเป็นบ้านเช่าที่ผมไม่ได้ย้ายสำเนาทะเบียนบ้านมา
อืม อือฮึ
แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไปในแอปก็ได้ครับ
อืมค่ะค่ะทีนี้ลงทะเบียนผ่าน LINE ได้ไหมคะคุณหมอค่ะ
เป็นไงก็ต้องทำผ่านแอปไลน์ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องไลน์ต้องใช้เวลาเพราะเจ้าหน้าที่ต้องเอาออกไปเข้าระบบให้ฮะ
อ๋ออ๋อค่ะ
ถ้าแอปมันจะ auto แล้วก็จะขึ้นสิทธิ์ทันทีด้วย
ค่ะค่ะ
ครับ
หมายถึงถ้าลงทะเบียนใส่ข้อมูลทุกอย่างหลักฐานเขาสมบูรณ์เนี่ยพอลงปุ๊บนะคะยืนยันรับรองปุ๊บนั่นคือสิทธิ์ทันทีเลยใช่ไหมคะไม่ต้องมารอไม่ต้องรอคอยแต่อย่างใดใช่ไหมคะ
ครับครับ ไม่ต้องเมื่อก่อนนี่15 วัน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะอืมค่ะพอสิทธิ์มาปุ๊บก็ใช้สิทธิ์ได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่จริงๆก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะฮะตอนนี้เรามีเรียกว่าอะไรนะปฐมภูมิไปไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้นะฮะหรือท่านเจ็บป่วยฉุกเฉินก็ท่านก็ใช้สิทธิ์ได้หมายถึงว่าโรงพยาบาลรัฐนะครับไม่ยังไงพูดไม่ได้พูดถึงเอกชนโรงพยาบาลที่อยู่ในระบบหลักประกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือแม้ว่าอย่างผมยกอย่างกรณีเมื่อกี้ว่าจริงๆแล้วพอท่านไม่ได้ทำอะไรเลยระบบก็ตัดไปอยู่ที่โรงพยาบาลนายงแต่ว่าท่านยังอยู่หาดใหญ่ท่านไม่สบายท่านเข้าหาดใหญ่ท่านยังคิดว่าท่านประกันสังคมหาดใหญ่อยู่แล้วก็บอกอ้าวประกันสังคมหมดไปแล้วแต่บัตรทองอยู่นายงนะก็บอกคุณหมอหรือเจ้าหน้าที่ว่าผมขอใช้สิทธิปฐมภูมิไปไหนก็ได้ก่อนนะครับแล้วก็รบกวนให้โรงพยาบาลครั้งต่อไปช่วยย้ายสิทธิ์ผมมาที่หาดใหญ่ก็ได้เขาก็เลยขอเอกสารหลักฐานเพื่อเจ้าหน้าที่ทำให้ก็ได้ครับอย่างนั้นครับ
อืม อืม อืมค่ะค่ะก็ต้องบอกว่าการขึ้นทะเบียนตอนนี้มาสะดวกสะดวกมากแต่ถึงจะสะดวกยังไง มีแบบ มีบ้างไหมคะที่เป็นแบบคนไทยแต่ว่ามันผ่านอะไรคะตะแกรงคัดตะแกรงกรองของบัตรทองไปแล้วเขายังไม่ได้ลงทะเบียนเลยอันเนี้ยนะคะมีบ้างไหมคะค่ะ
มีครับเราเรียกว่ากลุ่มประชาชนสิทธิ์ว่าง
ค่ะ
ซึ่งสิทธิ์ว่างนี่โดยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากอย่างนี้ฮะเดิมเนี่ยก็อาจจะอยู่โรงพยาบาลมีสถานประจำอยู่แล้วแล้วหน่วยนั้นอาจจะออกจากบัตรทองไป
ค่ะ อ
ออืกบัตรทองแล้ว
ม
โดยที่ถูกต้องเนี่ยหน่วยก็ต้องประชาสัมพันธ์ว่าผมยกเลิกแล้วนะผมเนี่ยไม่ทำบัตรทองแล้วนะ
ค่ะ
งั้นคนที่เคยเป็นสมาชิกของที่นี่ก็ต้องไปหาที่ลงใหม่ นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนหนึ่งสปสช.ก็อาจจะจับกวาดไปลงให้ แต่อาจจะมีตกหล่นบ้างเวลาเรากวาดนี่แหละ
อืมอืมอืม
เรื่องอะไรฮะนั่นเป็นแบบที่หนึ่งอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่าประชาชนที่เป็นคนไทยแล้วก็ ขาดการติดต่อไปนานแล้วชื่อไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
คนนี้เขาเรียกว่าสิทธิ์ว่างซึ่งก็มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์
ค่ะ
แล้วไป สถานพยาบาลที่อยู่ในระบบหลักประกันเนี่ยก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพราะว่า โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่อยู่ในระบบก็สามารถมาเบิกกับสปสช.ได้โดยตรง นะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าแนะนำว่าพอครั้งแรกอาจจะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็รักษาไปก็ได้รับการได้สิทธิ์รักษาแต่ครั้งต่อไปถ้ากลับมาอีกเนี่ย เราก็ขอความร่วมมือให้ สถานพยาบาลนั้นๆช่วยจับเขาลงทะเบียนให้หน่อยเพราะมาหา2 ครั้งแล้วแสดงว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละถูกไหม
อืม
แต่บางทีโรงพยาบาลก็อาจจะรู้ไม่ทั่วถึงบางทีเจ้าหน้าที่น้องๆจบมาใหม่ก็อาจจะยังจำอะไรกฎเกณฑ์กฎกติกาได้ไม่หมดประชาชนเลยจะบอกว่าคุณหมอ
ค่ะ
ผมมาที่นี่บ่อยแล้วนะขอมาเป็นคนไข้ประจำขอเป็นบัตรทองที่นี่นะ
ค่ะ อา
ยังไงเขาจะทำให้ครับ
อ๋อค่ะค่ะอานะคะต้องบอกว่าการลงทะเบียนเนี่ยตอนนี้ก็สะดวกสบายมากนะคะสะดวกนะคะแล้วก็ทีนี้การเลือกสมมุติว่าถ้าคนที่เขาอย่าเพิ่งลงทะเบียนเนี่ยเวลาการเลือกสถานพยาบาลเนี่ยนะคะอย่างเช่นบางที่เนี่ยมันจะต้องเลือกโรงพยาบาลได้เลยไหมคะหรือจะต้องแบบรพสตก่อนหรือยังไงคะอันนี้ดิฉันเนี่ยไม่เคยใช้บัตรทองเลยไม่รู้เรื่องนี้เลยนะคะคุณหมอแล้วเขาเลือกยังไงคะค่ะ
คือปกติอะโดยส่วนใหญ่แล้วเราอยากให้เลือกเขาเรียกว่า มีหน่วยปฐมภูมิกับหน่วยประจำหน่วยประจำก็มักจะเป็นโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรืออย่างในเขต 12 เราก็มีเรียกว่าคลินิกอบอุ่นเช่นคลินิกนายแพทย์เกรียงศักดิ์ คลินิก เนี่ยโรงพยาบาลอะไรนะ
ค่ะ
มิตรภาพสามัคคีตรงนี้ที่
มิตรภาพสามัคคีอืมค่ะ
โรงพยาบาลที่นี่นะหรือว่าคลินิกเรียกที่ว่า Family Clinic แล้วมีคลินิกเอกชนอยู่ 2-3 แห่งนะ
อืม
ตรงนี้เขา action ไปทั้งหน่วยประจำและหน่วยปฐมภูมิ นะโรงพยาบาล มิตรภาพนี่ก็เหมือนกันแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐก็จะมีโรงพยาบาล เนี่ยโรงพยาบาลอำเภอต่างๆนะโรงพยาบาลอำเภอหาดใหญ่โรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลสงขลาซึ่งโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะจับคู่กับหน่วยปฐมภูมิซึ่งจะเป็นรพสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
อืม อืม
ตำบลนะครับซึ่งโดยทั่วไปเราอยากให้ประชาชนเลือกที่ใกล้บ้านใกล้ใจก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือซึ่งไอ้ปฐมภูมิเนี่ยเขาก็จะมีอะไรคือเครือข่ายแม่ข่ายลูกข่ายกับโรงพยาบาลอยู่แล้วเช่น
ค่ะ
ผมอยู่คอหงผมเลือกรพสตคอหงสมมุตินะฮะ
ค่ะ
ซึ่งรพสตคอหงเขาจะผูกกับโรงพยาบาลหาดใหญ่โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ทั้งโรงพยาบาลรพสตคอหงกับโรงพยาบาลหาดใหญ่
อืมอืม
แต่คราวนี้ประชาชนเนี่ยมักจะ อะไร มั่นใจในโรงพยาบาลมากกว่า
กระโดดไปเลือกโรงพยาบาลเลยว่าอย่างงั้นไหมคะค่ะ
ว่าจะเรียกโรงพยาบาลก่อนครับผมเพราะฉะนั้นก็ช่วยดูหน่อยว่าท่านอยู่ใกล้ตรงไหนเพราะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะรพสตหรือหน่วยปฐมภูมิค่อนข้างสำคัญเพราะอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านนะฮะแล้วใกล้ชิดกับท่านเขาจะรู้ว่า
ค่ะ
ต้อง มันไม่มีอะไรมีวัคซีนไข้หวัดมานะท่านเป็นกลุ่ม
อืม
เสี่ยงนะเดี๋ยวเขาได้ตามมาฉีดครับเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาดูกว้างไงดูทั้งอำเภอทั้งจังหวัดทั้งเขตเขาจำไม่ได้หรอกว่าใครมีโรคอะไรถูกไหมฮะ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ก็อยากให้สร้างความเชื่อมั่นกับปฐมภูมิคืออย่างเงี้ยทางสาธารณสุขนี่เราบอกว่าเราจะทำให้ปฐมภูมิเข้มแข็งนะอันนี้คุณรัฐพอเข้าใจฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะค่ะ
แต่เดี๋ยวคือเราอยากให้ประชาชนเนี่ยไปใกล้บ้านใกล้ใจก่อนแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ประชาชนเองก็ยังติดใจกับโรงพยาบาลอยู่อ่ะมันก็จะให้เกิดโรงพยาบาลมีความอะไรแออัดคนไข้เยอะทั้งที่ บางทีความจำเป็นเนี่ยไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็ได้แต่หลายโรคถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ อ๋อแล้วแบบมันจะเป็นแบบนี้ไหมคะคุณหมอคือเลือกโรงพยาบาลก่อนแต่เวลาที่มาหาก็สามารถจะมารพสตได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เราเองก็อยากให้สนใจ ครับ อ๋อได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราไปลงไว้กับเขาอะกับทางรพสต
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
พี่ที่เป็นอะไรคุณหมออนามัยเนี่ยจริงๆ
ค่ะ
เขามีจิตใจที่อยากจะดูแลนะครับแต่บางครั้งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำคือยังไงเหมือนคุณอนุรัตน์เป็นสมาชิกของอะไรของห้างหนึ่งอะ
อืม ค่ะค่ะ
คุณอนุรัตน์ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ มากกว่าคนที่ไม่เป็นสมาชิกถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าของไอ้ระบบบัตรทองหรือทางภาครัฐเราจะไปโฆษณาแบบนั้นไม่ได้
อา
แต่จริงๆเวลาสิ่งที่เขาปฏิบัติอ่ะ เขาปฏิบัติให้คนที่เป็นอะไรสมาชิกคือลงทะเบียนกับของเขาอ่ะ
อา
จริงๆแล้วเขาปฏิบัติได้ใกล้ชิดกว่าไม่ใช่ว่าเขาปฏิบัติได้เท่าเทียมนะฮะ
อืม อืม
แต่เขาจะดูแลได้ละเอียดและดูแหละเขาจะมีถึงได้ Family Folder แฟ้มบุตร
อืมค่ะ
แฟ้มครอบครัว
ค่ะค่ะอาและเช่นเดียวกันถ้าคุณนะคะเจ็บป่วยด้วย
หรือ
อาการที่มันอาจจะเกินกำลังสปสตเขาก็ส่งไปโรงพยาบาลอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณหมอคะอืมค่ะค่ะอ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ